กระตักกระตักตูดตูดตูดมีเรื่องแล้วมีเรื่องแล้วกระตักกระตัก
ไอ้คนฉันเนิด
กระตักกระตักตูด
อะไรเนี่ย โอ้ยเจ้าไก่บ้ามีเรื่องอะไรไหนพูดมาดิ
กระตักกระตักแย่แล้วตอนนี้เกิดภาวะแล้งอ่ะเออดูสิ
ทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะ
เจ้าปลาบอกว่านางเงือกฮิโนกิหายไป
อะไรนะนางเงือกหายไปอย่างนั้นเหรอแล้วนางเงือกหายไปไหนอะ
กระตักกระตักเจ้าปลาบอกว่านางเงือกเข้าไปที่ห้องลับอันนั้นเนาะ
ห้องลับอันนี้ เอ๊ะตรงนี้มีห้องลับตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เจ้านายต้องรีบไปตามนางเงือกกลับมานะถ้าไม่อย่างนั้นล่ะก็พวกเราจะต้องอดน้ำแน่ๆ
ใจเย็นๆนะเดี๋ยวจะรีบตามกลับมาเดี๋ยวนี้ละ เฮ้ยมันลงไปทางไหนละเนี่ย
ไอ้รีบลงไปเลยอย่ามัวแต่ถามดิลงไปเลยกระตักกระตัก
เอ๊ะเฮ้ยงั้นงั้นลงไปก่อนนะ เอ้ยอะไรกันเนี่ยแล้วนั่นมันตัวอะไรนะ ข้าคือนางเงือกเออแต่ว่านางเงือกอันนั้นไม่ใช่นางเงือกฮิโนกิที่เธอตามหาหรอกนะ ตอนนี้นางเงือกทุกตัวต่างออกผจญภัยในโลกกว้าง
เอ้ยจะไปไหนเงือกจ๋า
จะไปตามหาพญานาคช่วยพาฉันไปส่งทีนะหลามจ๋าเฮ้ยฉันไปด้วย นั่นแหละได้ข่าวว่านางเงือกทุกตัวต่างกำลังออกตามล่าหาพญานาคเฮ้ยเธอจะไปไหน ลูกจ๊ะ ลูกต้องระวังให้ดีนะ ตอนนี้แม่คิดว่าบ้านของเราไม่ปลอดภัยอีกต่อไปแล้ว
พ่อก็คิดว่าอย่างนั้นเหมือนกันนะลูก ลูกรักลูกจะต้องต่อสู้เพื่อพวกเราอย่าให้นางเงือกตัวไหนมาพาเราไปได้นะลูก
ได้เลยพ่อไม่ต้องกลัวนะไม่ว่ามนุษย์หน้าไหนหรือเงือกตัวไหนเข้ามาผมจะเขมือบมันให้หมด
โอ้ลูกมีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามามันคือนางเงือกแปลงกายมาหรือเปล่า
ไอ้ไม่ต้องกลัวนะพ่อเดี๋ยวผมจะจัดการเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันเรื่องอะไรกันล่ะเนี่ย
ได้ยินมาว่ามนุษย์ฟังเพลงลามัจฉาฮิโนกินางเงือกก็เลยไปได้ยินมนุษย์
ใช่นางเงือกได้ยินมนุษย์ร้องเพลงจากนั้นพวกนางเงือกก็ออกจากทะเลแล้วก็มาตามหาพญานาคยังไงล่ะ
เออพ่อบอกแล้วว่าที่นี่มันไม่ปลอดภัยอีกต่อไป
ไม่น่าล่ะพญานาคถึงมารวมตัวกันที่นี่หมดเลย
แล้วพญานาคพวกนี้จะรอดหรือเปล่าเนี่ย
ลูกรักวิธีการเดียวคือกำจัดทุกคนที่มาที่นี่เร็วเข้าลูกเขมือบมันเลย
แต่ผมไม่กินเนื้อ
วันนี้ลูกต้องกิน
ฮ่าฮ่าใช่ด้วยค่ะใช่ด้วยพญานาคใจร้าย
กินมาเลยลูกเขมือบมันเลยเร็วเข้า
ขอโทษด้วยนะแต่ฉันจำเป็นต้องกินเธอเดี๋ยวนี้ อย่านะอย่าทำอะไรฉันเลย ฉันไม่ใช่นางเงือกฉันเป็นมนุษย์ธรรมดา ไอ้ขอโทษด้วยนะแต่ว่าเธอมาบุกถิ่นพวกเราเธอจะต้องโดนกินไม่ฉันจะไม่ยอมโดนพวกเธอกินหรอก
เอาหายไปไหนแล้วล่ะเนี่ยโอ้โหทุกคนมันคือสงครามพญานาคกับนางเงือกนะคะเนี่ย
ฉันไม่ใช่นางเงือก
เฮ้ยเจอแล้วนี่ไงพญานาคตามหานางเงือกมันยากต้องจับพญานาคไปไว้ที่บ้านเลี้ยงสักสองสามตัว
เฮ้ยมันบ้าหรือเปล่าเนี่ยนี่ฉันเป็นพญานาคตัวจิ๋วนะ
ก็ใช่ไงพวกเราถึงได้มาจับนายไงล่ะพญานาคตัวจิ๋ว แย่แล้วค่ะทุกคนดูเหมือนว่าพญานาคตัวนี้นะคะจะเป็นที่หมายปองของมนุษย์ทุกคนเลย
จับมันจับมันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉันจองแล้วนะไดโนนายมาทีหลังหลบไปตรงนั้นเลยฉันจะไม่ยอมให้พวกเธอจับฉันหรอกแม่จ๋า
ลูกรักลูกจะต้องต่อสู้กับพวกมันนะลูกโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว
เออนี่แน่นี่แน่อ้า
ไดโนนายรีบไปทางนั้นสิเดี๋ยวก่อนสิเดี๋ยวก่อนโอ้ยมันโจมตีฉันละเนี่ยมาดูกันนะคะว่าศึกระหว่างพญานาคกับผองเพื่อนใครจะเป็นฝ่ายชนะ
นี่พูดจากันดีๆไปด้วยกันเถอะนะ ไม่ฉันไม่ไปไหนทั้งนั้น
เฮ้ยฉันบอกแล้วไงว่านี่มันของฉัน
จะทะเลาะกันทำไมเนี่ยอ่าได้เวลาเขมือบเออดีแน่
นี่นายนี่นายทำร้ายเพื่อนฉันเหรอ
เอ้ยอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามา ชมน้ำหน้า
นี่เราโดนถีบมาไกลขนาดไหนกันล่ะเนี่ย โอ้นี่พวกเธอมาตามหาพญานาคเหมือนกันเหรอ แล้วนายเจอหรือยัง ฉันเจอแล้วอ่ะมันอยู่ตรงนู้น
อย่าไปเชื่อมันนะฉันว่ามันต้องหลอกพวกเราแน่ๆฉันว่ารีบขับไล่มันออกไปจากแพของเราดีกว่า
เฮ้ยใจเย็นๆก่อนดิเพื่อน นายบอกมาเดี๋ยวนี้นะว่ามันเกิดอะไรขึ้น ฉันไปตามหาพญานาคให้นางเงือกฮิโนกิอะแต่ว่าแล้วยังไงต่อ พญานาคเล่นงานฉันซะอ่วมเลย
เธอจะบอกว่าเธอไม่สามารถสู้พญานาคได้เหรอ
ใช่
ถ้าอย่างนั้นเธอก็ไม่มีประโยชน์กับฉันแล้วล่ะ ขอให้เธอไปจากแพนี้ซะนะ
ทำไมอ่ะ
อาหารของเรามีจำกัดมากนะและถ้าเธอเป็นภาระให้พวกเรา ฉันคิดว่าเธอไม่ควรอยู่ที่นี่ไปเถอะไปไหนก็ไปเลย
โอ้ยไปไหนอะเพื่อนออขอโทษนะที่เป็นภาระ กลับก็ได้ เอออะไรกันเนี่ยทำไมที่บ้านฉันถึงได้เปลี่ยนไปขนาดนี้เจ้าไก่
เอ้ยกลับมาแล้วเหรอเพื่อน
ตายแล้วที่รักใครกลับมาคะเนี่ย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เราควรจะเป็นเพื่อนกับเขานะ
นี่พวกนายมาทำบ้าอะไรกันที่นี่เนี่ยนี่มันบ้านฉันนะ
เฮ้ยเพื่อนเข้าใจผิดแล้วนี่มันบ้านพวกเรา
แต่ฉันจำได้ว่าฉันว่ายจากตรงนั้นแล้วก็
มั่วแล้ว
นี่ไงจะมั่วได้ยังไงนั่นน่ะบ้านฉันตั้งอยู่ตรงนั้นแล้วอะไรสีขาวๆน่ะอย่าบอกนะว่านายมาสร้างบ้านทับบ้านฉันน่ะ
โอ้ยพูดไปเรื่อยนี่มันบ้านฉันกับบ้านแฟนฉันนายไม่เกี่ยว
เฮ้ยหลบไปเลยไปเออบ้านจ๋ามองยังไงก็บ้านเราชัดๆเนี่ยบ้านเราจะมีไก่เยอะแบบนี้บ้านจ๋า เฮ้ยอะไรเนี่ย
เจ้านายช่วยด้วยตอนนี้มันทำอะไรบ้านเจ้านายที่หมดแล้วแล้วมันก็กำลังฆ่าเบื่อเพื่อเรา
เงียบไปเลยเจ้าไก่เงียบไปเลยบอกให้เงียบเงียบ
มนุษย์ใจร้าย
หยุดเดี๋ยวนี้นะหยุดหยุดเดี๋ยวนี้เลยเอ้ยหยุดหยุดนี่มันไก่ฉันนะ
เจ้านายช่วยพวกเราด้วยนะ มนุษย์บ้าคนนั้น
เดี๋ยวก่อนนะเจ้าไก่ฉันขอไปหาอาวุธก่อนแป๊บหนึ่งนะ ว่าแต่นี่มันอะไรเนี่ย หลังสีขาวๆนี้
ไม่รู้มันสร้างมาสามวันเจ้านายหายไปไหนเนี่ย
แล้วปลากระเบนหายไปไหน
ไม่รู้
แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้ทะเลกลับมาแล้วนี่ หูมีลูกบาสเต็มไปหมดเลยน่าสนุกจัง
ไอ้เจ้านายมันไม่ใช่เวลามาหาลูกบาสนะ
แล้วจะให้ทำยังไงล่ะ ฉันคิดว่าฉันสู้ตะลุงคนนั้นไม่ได้หรอก
ดีแล้วไอ้หนูต่อแต่นี้ไปก็มาเป็นคนใช้บ้านฉันแล้วกันนะอ้าวไปถูบ้านได้แล้ว
อยากเล่นเกม Mini World CREATA ดาวน์โหลดเล่นได้ที่ คิว อาร์ Code ตรงมุมขวานี้เลยนะทุกคน หรือจะกดลิงก์ที่ด้านล่างใต้คลิปก็ได้นะ ดาวน์โหลดเล่นได้ทั้ง iOS และ Android เลย แล้วเจอกันนะ บ๊ายบาย